สวัสดีค่ะทุกคน พามาดู สาวน้อยแอลี่ของเราค่ะ ยิ้มหวานใส่เลยนะคะ กำลังเล่นสนุกเลยค่ะ ตอนนี้ครบสิบเดือนแล้วนะคะ ก็ยังยืนไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ต้องจับโน่นจับนี่ไว้ก่อนนะคะ กลัวล้มค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะ ก็นั่งได้แล้วนะคะ ยืนได้นิดหน่อยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานาหลานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชม แล้วก็มาดูคลิปของพวกเรานะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่อย่าคอมเมนต์แรงนะคะ ขอแบบคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามกลับให้ค่ะ สาวน้อยของเราก็เล่นสนุกเลยนะคะ เล่นคนเดียวก็สนุกได้ค่ะ น้องชอบมีเพื่อนเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อจากคลิปที่แล้วกันค่ะทุกคน มาดูสาวน้อยแอลี่เสื้อเหลืองของเราค่ะ เล่นสนุกสนานเลย กำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลยเนี่ยยิ้มยิ้มใส่ด้วยค่ะ สาวน้อยวัยสิบเดือนค่ะ นั่งได้แล้วยืนได้นิดหน่อยนะคะ แต่ยังเดินไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะ เล่นคนเดียวก็สนุกได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากเอ็นดูสาวน้อยแอลี่ของเราด้วยนะคะ กำลังดื้อเลยค่ะตอนนี้ ตามภาษาเด็กค่ะ แต่น้องจะไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่นะคะ น้องเป็นคนชอบมีเพื่อนมาเล่นด้วยเยอะๆค่ะ แต่ละวันก็จะประมาณนี้ค่ะ เล่นกับคุณย่าค่ะ ขอบคุณคุณย่าที่ถ่ายคลิปมาให้ค่ะ และก็คอยดูแลน้องด้วยนะคะ หนูก็ซนเต็มที่เลยค่ะ ถ้าหนูเดินได้จะขนาดไหนนะคะ นี่ก็คือ <laughs> ยังเดินไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็เล่น
มีคนตื่นแต่เช้าทุกคน ตีสี่ครึ่งนะทุกคน <laughs> รู้ว่าจะไปป่าแล้ว น่าจะไปป่าแล้ว ตื่นแต่เช้าเลยทุกคน อืม เอลี่ สาวน้อยเอลี่ นี่นี่เล่นนี่ เจ็บแป๊บนะ มีคนตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้าเลย <laughs> จะไปป่าแล้ว อืม ดูเท้าทุกคนน่ารักจัง <laughs> เท้าบอลเท้าเอน้อย เล่นเล่น